สวัสดีค่ะ นี่คือข่าลายหินอ่อนนะคะ เราจะมาบอกถึงวิธีการปลูกข่าลายหินอ่อนกันนะคะ วันนี้ อันนี้คือต้นแรกของข่านะคะ นี่คือข่าถุงนี้เราปลูกมาได้ประมาณเดือนนึงกับอีก1สัปดาห์นะคะ จากที่มีมาต้นเดียวนะคะ อันนี้ก็คือหน่อที่ติดมา หน่อที่ติดมา หน่อที่ติดมากับเขาเลยนะคะ ตอนนี้เดือนนึงกับอีก1สัปดาห์นะคะ หน่อที่ติดมากับเขาก็สวยงามแบบนี้แหละค่ะ คือวิธีการปลูกก็ง่ายๆนะคะ เราเปลี่ยนจากถุงเดิมที่เอาออกจากถุงที่ซื้อมาทีแรกเลย มันก็จะเป็นเขาจะใส่ขุยมะพร้าวมาให้หรืออะไรก็ช่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาลงดินแล้วก็หมั่นรดน้ำทุกวันนะคะ ยอดของเขาอาจจะมีเหี่ยวมีแห้ง แห้งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หรือแห้งแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแห้งแบบนี้ เราก็ตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือเราไม่ตัด เราก็ปล่อยให้เขาโตให้เขาโตเต็มที่ก่อน ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือนี่เราตัดไปแล้วนะคะ นี่เราตัดไปแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราต้นนี้คือเขาไม่ได้เหี่ยว เขาไม่ได้แห้งอะไรมากแต่เขาแห้งแค่มาแค่นี้ก็คือว่าเห็นปลายมันแห้งๆแล้วเราก็ตัดเลยมีหักนิดหน่อยแล้วก็ตัดออก มันก็จะเหลือแต่ต้นอย่างนี้ แต่เราก็รดน้ำทุกวันนะคะรดน้ำทุกวันไม่ให้ขาดน้ำนะคะรดน้ำลงดินเสร็จเราก็รดน้ำเลย จากนี้มาได้เดือนกับอีก1สัปดาห์ หน่อที่ติดมากับเขาก็โตขนาดนี้นะคะ โตขนาดนี้ แล้วยังมีอีกนะคะ รากเขาก็ออกเดินในถุงแล้วค่ะ รากเดินแล้วนะคะ แล้วเขามีน้องใหม่มาให้แล้วค่ะ นี่คือน้องใหม่ของเขานะคะ นี่น้องใหม่น้องใหม่ชี้ผิดที่ผิด นี่นะคะ เริ่มมีน้องใหม่ออกมาแล้วกำลังป่งปิ๊ปิ๊เลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมั่ง 3 เดือนจะใส่ครั้งหนึ่งนะคะ นี่เราปลูกครั้งแรกแล้วก็ประมาณ2อาทิตย์ 1อาทิตย์ อาทิตย์แรกแล้วก็ใส่ได้นะคะสำหรับปุ๋ยคอกแล้วก็ผสมดินใส่ลงไปเลย ผสมดินใส่ให้เขาเลยนะคะ เขาจะได้กินปุ๋ยไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นปุ๋ยคอกก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเอาลงดินให้ดูนะคะ ถ้าวันไหนเราว่างๆ อันนี้ก็สำหรับเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ซื้อไปแล้ว กลัวว่า มันจะตายนะคะ ไม่ กลัวว่าน้องข่าเขาจะตายนะคะ ไม่ตายค่ะ เพราะว่าเขามีเง่าอยู่ ยังไงเง่าของเขาก็ ทนค่ะ ทน ถึงจะอาจจะไปถึงช้าหน่อย3วัน4วันเพราะถ้ายอดเขาเหี่ยวหรือว่าใบเขาอาจจะมีรอยช้ำบ้าง ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเราก็รดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ รดน้ำไปเรื่อยๆเลย อาจจะเปลี่ยนดินสักหน่อยใส่ดินให้เขาเพิ่มไปอีก เพราะว่าเขาต้องการความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตากแดดนะคะ เราก็เอาชามไว้ในร่มไว้ในชายคาบ้านก็ได้นะคะ ดูแลง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมได้นะคะสำหรับการปลูกข่าลายหินอ่อน การดูแล เดี๋ยวเราถ้าเรามีความรู้อะไรอีกใหม่ๆ เราจะเอามาลงให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ